ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นไปคิริมา Sukhothai กันนะพี่น้องมางัดน้ำกันพี่น้อง ย่อกระเดื่องอยู่แล้วครับ
โอ้โดดไปแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ยปุ่มแรกพี่น้อง โอ้ มาเด็ดบานแรกแล้วพี่น้องวันนี้
มามันติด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 
มันมาด้วยครับ
ดูด้วยดิ
โอ้ ตัวลงเองเลย
มาได้จังได
มาจากไหนล่ะพี่น้องบานแรกครับ น้ำมันลดลงไปอีกพี่น้อง
น้ำมันลดลงไปอีกตั้งเยอะนี่
ลดลงไปหลายนี่ครับ
ดูขอบนู่นเนี่ย
ถึงละ ถึงละ
นี่มาแล้วหนึ่งตัวสองสาม
เอาพี่น้องเอาเดือปลากระทามกันบักหลายพี่น้องเลย นี่ปลาเพิ่นครับตอนนี้
ออเดอร์ปลาเยอะมาก ดึงแล้วดึงแล้ว
ถึง แล้ว ถึงแล้ว
นี่
โอ้ยตัวปลาพี่น้องเลย ตัวใหญ่ๆเลยครับมันนี้ โอ้ยมันได้รอบละตัวสองตัวก็ยังไข่ครับเก็บไปเรื่อย น้ำมันก็ไหลมาอีกแต่มันบ่ได้มาหอดพี่น้อง ทางนาฝาทางบนก็ไหลแล้วครับน้ำ แต่ทางนี้มันก็ยังยุบอยู่
ยังมาไม่ทันได้เยอะ
ซึ่งเป็นสูบน้ำเนี่ย ถึงมาเพิ่นต้องรอบนี่ มีบ่ หนึ่งตัวแล้ว
มาแล้วหนึ่ง สอง
สาม
สามตัว
เดี๋ยวสั่งกันคนละหาคนละ6 โลพี่น้องปลา ลูกค้าจอบนางขาเห็นหน้ากัน
ถามเห็นหน้ากระถามหาแต่ปลาอยู่
บ่ไปยกทั้งไหนบ่สะดอก ไปยกจนบ่พอกันพี่น้องปลาตอนนี้เอาเด้อปลามันมันล่ะพี่น้องปลามันมันเพิ่นเอาไปย่างนะครับ เอาไปใส่เตาอบนะพี่น้อง
ใส่อบถัง
ย่าง ลมควันน่ะนะครับบางคนก็ไปเฮ็ดปลาเฮ็ด เพราะว่าปลาบ่ได้เอาไปขายกันหลายมือพี่น้อง มันบ่ได้ปลาเลย
<laughs>
ว่า2เส้นผมบ่เอาไปขายพี่น้อง2เส้นนะผมจะขายแต่2เส้นครึ่งจังซี่เลย2เส้นมันน้อย ครับ ที่ตัวคนซื้อพี่น้อง
มาแล้ว อ้าว <laughs> มาสองเหลือหนึ่ง
ต้องวางไว้สักพักพี่น้องยกเร็วมันแทมันกับบ่นั่นนะครับทิ่มไว้สักข้าวนึง ยกครับ
ยกเร็วไปไม่ทันได้ผ่านมา เงียบ เหงา <laughs> คิดว่าไม่มี
เราบ่มีพี่น้อง ไป
ของนาทิพย์โดนอยู่โอ้
โอ้โห
นู่นนาทิพย์โดนหลายตัวอยู่ดงเด้งเด้งเด้ง
มีกันอยู่2-3ป่าแล้วตอนนี้ ส่วนมากเขายกกันยังมือขึ้นพี่น้องคล้องนี่ ยังกับเป็นส่วนยังไม่เพ่งยกครับยกกันยังมือขึ้น
เขาจะมาช่วง3 โมง 4 โมงเย็น
ถึงแล้วพี่น้อง
ดึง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 
ถึงนะ
โอ้โห
<laughs>
<laughs> เซลก็เซล
ป้ารอปลาเขาไงป้า
อุ้ยโดดแล้วโดดแล้วอุ้ยไปอีก ไปได้หนึ่งตัว
ครับมันก็ยังเอาบ่ทันอยู่พี่น้องเลย ตัวใหญ่เถอะมาหันไป
<laughs> โดดจะสูงเลย คิดว่าจะอยู่แล้วนะโดดตรงกลางยอเลย
โดดไปพี่น้อง ว่าไหนพี่น้องดอกละตัวสองตัวครับ
หมดแล้ว
ตัวเดียวเลยพี่น้องรอบเนาะ
<laughs>
หนึ่งตัวพี่น้องสองตัวสามตัว่
มาแล้ว สามสี สี่ทั้งตัวน้อย
สี่ตัวกับปลา ตะเพียนทอง
<laughs>
มันปลาที่เขาไม่อยากได้ฮะ ก็เป็นอย่างสีพี่น้องไปเรื่อยๆครับ ติดบาทบ่ มันยกเองกับกราฟเราจะโดนหรอครับตัวนี้ อันนี้ปลาปกติก็นอนได้พี่น้องนี่
นอนเถียงไง นอนทาบา
นอนถาปลาครับ มีบ่
เป็นแบบกระ ดึงดึงดึง <laughs> ปากีเดิด
เกิด
เอาตัวนี้ออกเนี่ย
มันก็บ่ยอมออก
หัวมันไปครึ่งตัวแล้ว
เห็นเป็นมาฉีดยาพี่น้อง ปวดหัวเลย
มันฉีดยาเข่า เชือกมันไหลลงเรื่อยเนี่ยหลุดอีกแล้ว เชือกมันหลุดอีกแล้วน่ะ มีปลา <laughs>
บ่โดดบ่หยัง
ปลาดีมันมาโดด
เป็นจังซี่พี่น้องมันยามถ่ายคลิปมันก็บ่ติด ยามบ่ถ่ายก็พอได้อยู่
ขีบนั่นติดแล้ว มันติดคีบมัน <laughs> มันเลยดิ้น
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้
หนึ่งตัว
ว ตัวเดียว พ่อใหญ่รุ่น
อืม
ถือว่างแล้ว
<laughs>
เป็นเขียวยังไง จกพี่น้องเลย มีตัวใหญ่แบบปลากระจกนะ
ดึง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  <laughs> ไปแปบ
หายแปลนะพี่น้องเลย เอาไปเฮ็ดหยังกินยังสิแซ่บพี่น้อง อันผมทอดครับแต่บ่ทันเอาไปหมกครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าเอาไปหมกว่าซั่นแซ่บคือกัน
นกแบบไหน
หมกหม้อบ่ อูเห็นมั้งอูไปแปบ
อืม
โอ้ยอันนี้ก็บ่เข้าย่อเทื่อเนาะพุ่นล่ะ
บ้วนปลาบูบาบนั่นน่ะ
โอ้ลงก็ไปจะนอนเถอะเนาะบานนี่ ปลาก็บ่มี
มาแล้ว นี่
เป็นตรับพี่น้องบรรยากาศ
กิ่งไปจากหูนี่
ก็เย็นเย็นหม่องนอนก็มีพอดีพี่น้องนี่
เอาเสือเอาหมอนมาปู <laughs> นอนทาป่า มาแล้ว พร้อมกับปลากีเดิด
ทอดแซ่บพี่น้องปลาขี้เดือน โดดไหมล่ะ
ดึงอุ้ย ปลาโด ใช่ไหม
ปลาโดพี่น้อง
รูเบลเลอร์เลย
บอกให้โดดกระโดดอีหลี ปลาโดป้า
ตัวเบลเลอร์เท่าขาเลยอะ โอ้โห
ไปเลยพี่น้อง ไปดูตัวปลายพอยต์
งานมาแล้วหนึ่ง
มาอย่างสิซะ
รู้จักเบิก
คือมันยุบแห้งผิดปกติเลยพี่น้อง
โดนมาสั่นตูมเลย หัน
มัน
รู้ไหม นั่นแหละ
เป็นยังอยู่เส้นนี้ มันยุบย่อมันยุบแห้งผิดปกตินะตอนแรกผมนึกว่าเป็นพวก ปลาเข่าปลา กายที่มันบ้วนนะครับ
อืม <laughs>
ตัวโตอยู่ป้า
เสื้อขาเลยมั้งอะเนาะ
ตัวลายพอยอ่ะ เอา ผลงานมันนี่พี่น้อง ปลาปากกำลังไข่พี่น้องติดเลยครับปลาปาก
เริ่มติดเฮ้ยยังเหลืออีกตัวนึงปลาปากค่ะนะ ในถุงอะ อะไรเอารถละ
มันก็ขึ้นก็ลงเอาแน่นอนบ่ได้ฮะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แล้วมันก็ปลาติดดีครับ
ตัวนี้
นี่ครับรุ่น ให้พอตัวเดียวเลย พี่น้องอาจจะเป็นรุ่นนี้นะพี่น้องรุ่นกำลังปิ้งแซ่บครับ
รุ่นเล็กๆ
แต่ข้อนี้ปีนี้
ไฟแปบ
ว่าผิดหวังพี่น้องไปแปบครับ ตัวใหญ่คักครับ ตึงตึงตึงอยู่พุ่นโอ้อันนี้มันลูกปลาจีน มันลูกปลาจีนนะเนี่ย
ปลากุ้ม
ปลากุ้มครับ ซอยเก็ตที่พี่น้องพุ่น ไปส่งเพิ่นครับพ่อเพิ่นคือเก่าพี่น้องพุ่นปลาซอย ก็พอได้อยู่พี่น้องเมื่อยกับกลับครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพอนาลุ้นกันต่อครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม